สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำกระเป๋าทรงโดมใบใหญ่จากแบรนด์ Michael Kors มาฝากคุณค่ะ ใบนี้ขนาดเท่าไหร่ มีรายละเอียดแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ละส่วนนะคะ ตัวสีก่อนเลยค่ะ เป็นสีฟ้าแบบเข้มๆเลยนะคะ ตัวกระเป๋าขนาดเท่าไหร่ จากซ้ายมือไปขวามือ อยู่ที่ สิบสอง นิ้วครึ่งค่ะ ความสูงจากบนลงล่างจะอยู่ที่สิบ นิ้ว ตัว Material โลโก้ตะขอห่วงจะเป็นสีทอง ภายในล่ะ ภายในมีช่องให้คุณได้ใส่ของอีกสองช่อง แล้วก็มีช่องซิปใน เพราะฉะนั้นกระเป๋าใบนี้มีทั้งซิปบนแล้วก็ซิปในนะคะ มาดูกันที่สายบ้าง สายหูจับหรือสาย top handle อยู่ที่สี่นิ้ว ส่วนสายยาวถอดได้นะคะ ปรับระดับได้นั้นจะอยู่ที่ สิบแปด ถือว่าสะพายไหล่ได้พอดีเลย ส่วน cross body อาจจะต้องปรับเดี๋ยว ท้ายๆคลิป แอดมินเอาฟิตให้คุณดูนะคะว่าสะพายไหล่อยู่ประมาณนี้ สะพาย cross body จะอยู่ประมาณไหน การใช้งานของห่วงเขาก็อย่างที่แอดมินโฟกัสให้คุณดูนะคะ กดลงไปตัวห่วงก็จะเปิดออกมา ภายในโฟกัสให้ดูกันอีกรอบนึงค่ะ ที่แอดมินบอกไปว่ามีช่องให้ใส่ของนี้ค่ะ แล้วก็มีช่องซิปด้านในอีกหนึ่งช่องลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตัวผ้าด้านในก็จะมีโลโก้ของแบรนด์อยู่ด้วย ห่วงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูที่ปุ่มกันเปื้อนบ้าง ปุ่มกันเปื้อนทั้งสี่มุมก็จะมีโลโก้ของแบรนด์ตอกอยู่ อันนี้คล้องแขนนะคะ แอดมินออฟฟิศที่ดูทั้งภายในอาคารและภายนอกด้วยจะได้ดูว่าเวลามีสีหรือว่าแสงไฟธรรมชาติเนี่ย ตัวสีของกระเป๋าอาจจะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อย ภายในตัวอาคารไฟแสงไฟหลอดปกติเนี่ย สีก็อาจจะออกคล้ำๆหน่อยหนึ่งก็เนื่องจากอย่างที่บอกนะคะ ตัวสีเนี่ยเป็นสีฟ้าเข้มอยู่แล้ว อันนี้เนี่ยสะพายไหล่ปกตินะคะ แล้วก็ออกไปในแสงธรรมชาติในตอนเช้าก็จะอยู่ประมาณนี้อย่างที่คุณเห็นเลย ถ้าคุณชอบกระเป๋าทรงโดมไซส์ใหญ่ใช้งานแบบคล้องแขนได้ สะพายไหล่ได้ เดี๋ยวไปดูสะพายแบบ cross body กันบ้างว่ามันจะอยู่ประมาณไหนเกะกะไหมเวลาใช้งานแล้วส่วนตัวแอดมินชอบกระเป๋าทรงโดมไซส์ใหญ่ เพราะมันดูแบบใส่ของได้เยอะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ โทรศัพท์ได้ทุกรุ่นทุกแบรนด์ เผื่อว่าคุณกำลังมองหากระเป๋าใบใหม่นะคะ ถูกใจชอบใจทักทายกันมาได้ค่ะ กระเป๋าจาก usa ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ